จังหวัดลพบุรีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า เนื่องในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 วันที่ 5 ธันวาคม 2563 เวลา 14 นาฬิกา ที่วัดเสาธงทอง พระอารามหลวง ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และพระครูภาวนาโสภณ รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมโสภณ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำพระภิกษุ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน และพุทธศาสนิกชนชาวลพบุรี ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดิน และปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า เนื่องในโอกาสวันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 ทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร อีกทั้งยังเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเพื่อความเป็นสิริมงคลของปวงชนชาวไทย โดยพิธีเริ่มจากการแสดงพระธรรมเทศนาจากพระครูสิริจริยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี เรื่องรักชาติศาสน์กษัตริย์ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ประธานฝ่ายฆราวาส จุดเครื่องทองน้อย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เปิดกรวยกระทงดอกไม้ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นพระสงฆ์จากวัดต่างๆในจังหวัดลพบุรี ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ ประธานในพิธีและผู้เข้าร่วมพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ ประธานสงฆ์นำเจริญจิตภาวนาเป็นเวลา 89 วินาที จังหวัดลพบุรีได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของสำนักนายกรัฐมนตรี และตามแนวทางมติมหาเถรสมาคม ที่เห็นชอบให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นไปตามกรอบแนวคิดในการดำรงชีวิตอย่างมีสติ ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดี ตลอดจนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ตลอดจนแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย